วันนี้ก็น้ำหนักข้อมากนะ ยังไม่มีใครกล้าประเดิม แต่ก็คนยังไม่เยอะด้วยแหละ ประมาณนี้ จากที่เคยมาเนี่ย น้ำแทบจะไม่มีเลย ตอนนั้นมาน่าจะเป็นเดือนอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ว น่าจะต้นปีมากกว่า เนี่ยจำได้เลยว่ามันนั่งเก้าอี้ตัวนี้ แล้วก็คนเยอะเลย แต่ว่าไม่มีน้ำเลยนะฮะ นี่น้ำเยอะมาก อย่างเห็นได้ชัด ประมาณนั้น แค่นี้ก่อน ยุงก็เยอะ ให้ดูน้ำไปก่อนแล้วกันนะ จุดนี้น้ำมันมากเลยนะฮะ โอ้ยุง เอ้ยไม่ใช่มดเยอะมากเลย ไปยืนตรงไหนก็เจอมด ก็ เล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้นะดูข้างหลังนะ โอ้โห เดี๋ยวซูมเข้าไปดูแวบ รุนแรงรุนแรง น้ำไหลมันมาก เนี่ยครับ น่าเล่นน้ำมากมาก โอ้ยมดกัดอีกแล้ว นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น จริงๆน้ำตก นางรองนะครับ มันก็ เป็นน้ำตก ประมาณเหมือนเตี้ยๆไหลไปเรื่อยๆ เรียกว่า เป็นเหมือนแก่งๆแล้วกัน เหมือนแก่งเล็กๆไหลไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยไหลไปตรงนั้นแล้วก็ ไหล เป็นแก่งอีกนิดนึงอะไรอย่างงี้ ก็เขาเรียกอะไรอ่ะ พูดอะไร โอ้ยมดกัด ทำไมมันมดมันเยอะอย่างงี้ ก็ถ้าน้ำไม่เยอะก็คงจะเล่นได้เป็นช่วงๆอะไรอย่างงี้ แต่ตอนนี้โหน้ำแรงแบบนี้ใครจะกล้าเล่น อันนี้ไม่มีคนเลยนะฮะ สบายเลย ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่สุดทางที่เขาจะให้เดินไปละ อะไรประมาณนั้น ครับตอนนี้ก็โอ้ยมดโอ้โห มดมันสุดยอดเลยว่ะ โอเค ให้ดูน้ำไปก่อน เดี๋ยวขอเคลียร์มดก่อน อันนี้เรากำลังจะเดินลงนะครับ ระหว่างเดินลงเดี๋ยวสรุปแล้วกันนะฮะ สำหรับน้ำตกนางรองนะฮะก็ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะฮะก็ประมาณ2 ชั่วโมงได้นั่งรถตู้มานะฮะ ตอนนี้วินเขาเปลี่ยนไปขึ้นที่หมอชิดแล้วมั้ง เขาเรียกว่าเป็นรถตู้ขุนด่านนะฮะประมาณ120ถ้าบางคันเขาขึ้นไม่ถึงก็มันก็จะมีรถตู้ต่อขึ้นมาอีกอะไรประมาณนั้น นะครับ ค่าเข้ามาก็ฟรีนะฮะไม่เสียเงิน แล้วก็ ไม่สามารถไม่มีบ้านพักนั่นเองนะฮะมีห้องน้ำมีร้านอาหารให้นะครับ แต่ไม่มีที่พักนะครับต้อง ไปพัก เขาเรียกว่า นางรองฝั่งขวานั่นเองต้องข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ ประมาณนั้น ก็ควรที่จะมาช่วงหน้าฝนจะดีมาก ถ้ามาช่วง หน้าแล้งก็คงจะไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่เพราะเคยมาเหมือนกัน ผิดกันเลยอะ เนี่ยครับ ให้ดู น้ำตกมีทางลง2จุดนะครับก็คือจุดแรกที่เห็นในคลิปแล้วแล้วก็เนี่ยจุดตรงเนี้ย ซึ่งแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นน้ำเล่นเล็กๆแอ่งเล็กๆเหมือนสำหรับเด็กเล่นได้ ประมาณนี้ มีอะไรอีกไหม ไม่มีอะไรแล้ว ก็ประมาณนี้ฮะเดี๋ยว น้ำใสสะอาดอีกทีแล้วเดี๋ยวมาลงมาเล่นแล้วกันรอสายๆหน่อย น่าจะดีขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ โอเค ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับ ดูน้ำตก ครับนี่ก็เป็นจุด แรกนะฮะที่ลงสะพานมาก็จะมาลงสะพานอันนี้นะฮะ ด้านล่างก็ สวยดีเหมือนกัน แต่ที่เคยมาไม่มีน้ำเนี่ย ไม่ไหวเลยเหมือนกัน อันนี้น้ำเยอะนะฮะ น้ำแดงเลยแต่เริ่มใสขึ้นละ โอเคเดี๋ยวไปดูจุดที่มันเป็นไฮไลท์น้ำตกใหญ่ๆหน่อยละกันนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น จุด ที่แอ่งใหญ่ที่สุด แล้วสามารถเล่นน้ำได้ แต่ตอนนี้ หนัก แต่จริงๆก็เล่นได้นะ แค่มันยังไม่มีใครเปิดแค่นั้นเอง โอเค สวยงาม